แจก template กันอีกแล้วนะคะในคลิปนี้มีประโยชน์มากสำหรับคนที่ต้องการดูจำนวนพนักงานที่ work from home on site หรือว่าเข้าออฟฟิศนะคะ เดี๋ยวหวานจะบอกวิธีการ download ไฟล์นี้ท้ายคลิปนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็skip วิดีโอไปท้ายคลิปได้เลย แต่ถ้าใครอยากดูวิธีทำไปดูต่อกันเลยค่ะ วิธีการใช้ไฟล์นะคะ ในไฟล์ที่ชื่อว่า list ตรงนี้ค่ะ ก็คือใส่ชื่อพนักงานลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ department department ก็เป็น drop down list แบบนี้นะคะ ว่าอยู่แผนกอะไร ตัว drop down list อะค่ะหวานก็ดึงมาจากแผนกตรงนี้นี่แหละ ถ้าใครอยากจะเพิ่มแผนกก็มาอันล่างสุดกดแท็บแล้วก็พิมพ์แผนกเพิ่มไปได้เลยนะคะ แบบนี้เนาะก็หรือจะลากเมาส์มาแบบนี้ก็ได้นะคะ ประเภทค่ะก็มีนี่ Office On Site หรือ Work from Home นะคะ เป็นประเภทของการเข้างาน พอเราเซตตรงนี้เสร็จเรียบร้อยอะค่ะ มันก็จะไปVLOOKUP ให้ตั้งแต่ลำดับที่ 1 ถึง 20 ถ้ามีเพิ่มก็ลากตรงนี้ลงมาได้เลยนะ สมมุติว่าหวานใส่ชื่อหวานไปเป็นเบอร์1อย่างนี้นะคะหวานอยู่แผนก Production เห็นไหมคะ ชื่อหวานก็จะมาแล้ว แล้วก็อยู่แผนก Production สูตรมายังไงนะคะ ก็คือให้ชื่อนะคะ VLOOKUP มาจากลำดับที่ตรงนี้นะคะ VLOOKUP B10 มา จากนั้น Department นะคะ ก็ใช้สูตร VLOOKUP จากรายชื่อนี่แหละเนาะ แล้วก็มา lookup ต่อที่ table อันนี้นะคะ ถ้าใครยังทำสูตร VLOOKUP ไม่เป็น หวานแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ วิธีการใช้งานค่ะ สมมุติว่าเราอยู่เดือนมกราเราก็ใส่ตรงไฮไลท์สีเหลืองเลย หรือถ้าใครอยากจะนำไปใช้เดือนหน้าคือเดือนกุมภาก็พิมพ์แก้ตรงนี้เป็นเดือนที่ 2 ใช่ไหมคะ เดือนกุมภากด enter ปุ๊บ หวานก็คือจะใส่สูตรให้มันบวก 1 ไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือบวกเป็นวันไปเรื่อยๆ แบบนั้นนั่นแหละ ส่วนตรงนี้ค่ะ text ด้านบนมันก็จะบอกเลยว่า 1 กุมภาคือวันอะไร วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสนะคะ สูตรคืออะไร สูตรก็คือใช้สูตรอันนี้ด้านบนใช้สูตร text นะคะ สูตร text แล้วก็ไปจิ้มที่วันที่ แล้วก็ตามด้วย format ที่เป็นเครื่องหมายฟันหนู แล้วก็ใส่ DDD 3 ตัวแบบนี้ ไปแกะสูตรดูได้เลยนะ จากนั้นค่ะ ตรงนี้ก็จะใช้วิธีการ drop down list นะคะ ก็คือมาที่ data data validation นะคะหวานตั้งชื่อไว้ว่าตรง type นะคะ ชื่อ type ก็คือตรงนี้นี่เอง เห็นไหม สมมติวันที่ 1 หวานอาจจะ on site หรือจะเข้า office หรือจะ work from home แบบนี้นะคะ เราก็ plan การเข้างานของพนักงานแต่ละคนได้เลย ตรงสีอะค่ะ มันก็จะเปลี่ยนตามเลยนะคะ สมมติเราให้ Office เป็นสีเขียว On site เป็นสีเหลือง work from home เป็นสีแดง ถามว่าตรงนี้มายังไง มาจากการใช้ตรงนี้เลยค่ะ Conditional formatting นะคะ มาที่เมนู home Conditional formatting แล้วก็เลือกตรงนี้ค่ะ Highlight Cells Rules นะคะ แล้วก็เลือก text that contain เห็นไหมคะ ปึ๊บ แล้วเราก็ใส่เลยค่ะว่าถ้ามีคำว่า work from home หรือ WFH ให้ขึ้นเป็นไฮไลท์สีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็กดโอเค เดี๋ยวให้ดูว่าหวานใส่ condition อะไรไว้บ้างนะคะ มาที่ตรงนี้เลย conditional formatting แล้วก็เลือก manage rules หวานก็ใส่ตัว format มันไว้ตรงนี้นะคะ ส่วนอันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือเป็นการตั้งค่าว่าถ้าเมื่อไหร่ที่หัวตารางตรงนี้ค่ะ เป็นคำว่า Saturday หรือ Sunday ตรงนี้ให้เป็นสีดำก็คือวันเสาร์อาทิตย์นั่นเองนะคะ วิธีการเซตค่าค่ะ ก็คือเราจะใช้ conditional formatting แบบที่เป็นเงื่อนไขนะคะ ถ้าใครอยากดูสูตรให้ดับเบิลคลิกเข้ามาดูข้างใน มันก็จะเขียนเลยว่า or คือถ้าสูตรด้านบนเป็นคำว่า Saturday หรือเป็นคำว่า Sunday หรือเป็นว่างๆ แบบนี้อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ให้ fill ช่องนี้เป็นทำไมคะ สีเทานั่นเอง จากนั้นตรงนี้ค่ะก็จะใส่สูตรนับไว้ให้ด้วย ยกตัวอย่างเช่น วันที่ 1 กุมภามีพนักงาน 4 คนอยู่ออฟฟิศ มี 3 คนที่ on-site แล้วก็มีคนที่ work from home 13 คน สมมุติถ้าเราเปลี่ยนตรงนี้ทำไมคะสมมติมาออฟฟิศกันให้หมด สูตรมันก็จะเปลี่ยนตามด้วย สูตรนี้มาจากอะไร มาจาก COUNTIF นั่นเอง เดี๋ยวเปิดสูตรให้ดูนะคะ ตรงนี้สมมติเราจะดูสูตรตรงที่มันนับจำนวนคนที่มาออฟฟิศนะคะ สูตร COUNTIF นะคะ เราก็พิมพ์ไปเลย COUNTIF แล้วก็ range ก็คือช่วงที่เราต้องการนับค่าก็คือตั้งแต่นี่เลยคุมตั้งแต่คนที่ 1 ถึงคนที่ 20 ตรงนี้ใช่ไหมคะ criteria คืออะไรคะ ก็ให้นับว่าถ้ามีคำว่า office เมื่อไหร่ก็ให้นับมานะคะ ส่วนบรรทัดต่อไป on site เราก็ลากสูตรมาได้เลย มีคำว่า on site ก็นับมา มีคำว่า WFH ก็นับมานะคะ ก็จะได้ละเป็นจำนวนสถานะของคนที่ปฏิบัติงาน Office On Site หรือ work from home อันนี้คือการนับแนวตั้ง ส่วนการนับแนวนอนเพื่ออะไรคะ เพื่อดูว่าอย่างเช่นพนักงานที่ชื่อหวานภายใน 1 เดือนเนี่ยเขาเข้าออฟฟิศกี่วัน on site กี่วัน work from home กี่วัน ใช้เหมือนกันค่ะ ก็คือ COUNTIF เหมือนกัน แต่จะพิเศษกว่าถ้าดูที่สูตรนะคะ เห็นไหมหวานจะเติม s เพราะว่ามันมีหลายเงื่อนไข เงื่อนไขที่ 1 ค่ะ criteria range 1 เห็นไหมคะ เวลาที่เราคลิกตรงไหนแล้ว ตรงสูตรมันเป็น ตัวหนาๆเข้มๆแบบเนี้ยแปลว่ามันกำลังอยู่ในเงื่อนไขที่ชื่อว่า criteria range 1 นะคะ criteria range 1 ก็คือหัวตารางตรงนี้บรรทัดนี้บรรทัดนี้ทั้งหมดคือหวานจะไม่เอาวันที่มันเป็นอะไรคะเสาร์อาทิตย์นะคะ การใส่เครื่องหมายแบบนี้ค่ะ แปลว่าเมื่อไหร่ที่มีคำว่า Saturday ไม่เอา เมื่อไหร่ที่มีคำว่า Sunday ไม่นับ แล้วจะนับอะไรก็คือ criteria range 3 คือตรงนี้ก็คือบรรทัดนี้ จะนับบรรทัดนี้ต่อเมื่อมีคำว่าอะไรคะ มีคำว่า office ใช่ไหมอยู่ที่เซลล์ E9 เห็นไหมคะ E9 คือคำว่า office เหมือนกันค่ะ on-site ก็ให้นับช่วงตรงนี้เมื่อมีคำว่า on-site อันนี้ก็คือนับเมื่อมีคำว่า WFH โดยที่ทุกอันทำไมคะ จะไม่นับวันเสาร์อาทิตย์ แค่นั้นเอง fix สูตรให้ถูกต้องแล้วก็ดับเบิลคลิกลงมาได้เลย แล้วเมื่อไหร่ที่คุณเปลี่ยนเดือนเป็นเดือน 3 ก็แค่แก้ตรงสีเหลืองเนี้ยค่ะ ให้เป็นเดือน 3 เห็นไหมคะ มันก็จะแก้ทั้งหมดเรียบร้อย แล้วมันก็จะนับให้เราใหม่เลยค่ะ template นี้ก็ฟิลเตอร์เป็นแผนกได้อีกนะ สมมุติเราอยากจะเลือกแต่คนที่เป็น Marketing มันก็จะฟิลเตอร์คนที่เป็น Marketing มาให้ละนะคะ หรือจะเลือกเซลล์ดูซิว่าเซลล์ส่วนใหญ่เซลล์ส่วนใหญ่ work from home ก็ลองเอาไปใช้กันได้ค่ะ ส่วนชีทที่เป็น plan 2แค่ตัดคอลัมน์ที่เป็น on site เพราะว่าบางออฟฟิศไม่มี on site นะคะ มีแค่ออฟฟิศกับ work from home นะคะ ก็ลองไปปรับใช้ดูได้เลย ตรงนี้ก็แอบทำเปอร์เซ็นต์ไว้ให้ด้วย ส่วนใหญ่ work from home กี่เปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้ วิธีการ download template อันนี้นะคะ ให้ add line @TheLazyBear นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า WFH นะคะ จากนั้นเดี๋ยวหวานจะส่งลิงก์ download ไปให้ พอเราเข้ามาปุ๊บนะคะ เราก็จะเจอไฟล์หนึ่งไฟล์แบบนี้นะคะ ให้เราคลิกขวาค่ะ แล้วก็เลือก download นะคะ พอคลิก download เสร็จแล้วมันก็จะมี Excel ไฟล์โผล่มาแบบนี้ เราก็เปิด Excel ไฟล์นี้แล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะคะ โอเคนะคะ ถ้าใครเห็นว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนคนไหน อย่าลืมบอกต่อแชร์ต่อให้เขาด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพจกด subscribe ที่ YouTube Channel นี้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดการทำงานง่ายๆ สไตล์หมีขี้เกียจค่ะ